สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็ช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin บี เอ็น บี และ Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆลองไปดูเอาคอยสามตัวนี้หน่อยนะครับ KuCoin เอ เอ็กซ์ เอส แล้วก็ Sol ในภาพ Day นะครับ ซึ่ง Sol เนี่ยเติ้ลมีการทำแผนไว้ที่หน้าแฟนเพจเพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับ เวลาที่ผมทำแผนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนมากดไลค์เท่าไหร่นะ น้อยใจอะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ยจาก สามสิบหก ที่ผมโพสต์ไปก็ขึ้นไปที่ สี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครตามโซตรงนี้ยินดีด้วยนะครับ ก็ ตั้งจุด stop loss แล้วก็ไม่ over trade แล้วก็ run กันไปถือกันไปยาวๆสำหรับตัวของโซนะ และวันนี้เองเนี่ยมีจุดที่เราอยากรู้ว่ามันจะไปจริงไหมจาก pattern inward head and shoulder ตรงนี้มานั่นเองนะครับไอ้ pattern ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายครับ ว่าทำไมมันถึงมองเป็น pattern กลับตัว เพราะอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเทรนขาลงมันเป็นอะไรกด high กด low อย่างนี้ใช่ปะ อย่างนี้ ทำ low ที่ต่ำลงทำ high ที่ต่ำลง แต่อยากเป็นเทรนขาขึ้นเป็นไงต้องเริ่มยก low แล้วการยก low ก็ได้เป็นจุดสังเกตหนึ่งที่เราบอกว่า เอ้ย ถ้ามันยก low ยังไม่ต้องทำ higher high หรอก ยังไม่ต้องทำ จุดสูงสุดที่สูงขึ้นหรอก ยก low ก่อน ยก low ยก high ยก low ยก high อันนี้ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็จะมองง่ายๆเป็นแบบนี้ อันนี้คือเทรนขาลงใช่ไหมส่วนถ้าเกิดมันยก low ยก high เสร็จปุ๊บเราก็จะมองเป็นเทรนขาขึ้นง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับ โดย inward head and shoulder ตรงเนี้ยมันมาจากข้อสังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนเทรนใช่ไหม จากการยก low เห็นไหมจากการยก low ทีนี้ head and shoulder มาอย่างไง ก็นี่ไง อันนี้คือไหล่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอา pattern ตรงนี้ดีกว่า นี่คือไหล่ซ้าย อันนี้คือหัว อันนี้คือไหล่ขวา อ่ะ เมื่อเกิด inward head and shoulder เนี่ย มันเห็นอะไรไหม มันคือการยก low เราคาดการณ์ว่าถ้าเขายก low เนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปยก high ต่อนะ มันเลยเป็นเป็น pattern นี้ครับ แต่ถ้าเกิดมันเกิด pattern นี้ขึ้นมา แล้วมันยก low จริง แต่มันขึ้นไปนิดหน่อยครับ แล้วแม่งร่วงลงมาเลยทำ low ที่ต่ำลงกว่าเดิม อ่าแบบนี้ก็จะ fail กันไป แสดงว่าเขากลับเทรดไม่สำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคืออยากสื่อที่มาว่าเอ้ยเขาก็มองกันประมาณนี้แหละ และทุกครั้งที่มันเกิด inverse head and shoulder ไม่ได้บอกว่าให้คุณกาว ว่ามันจะต้องขึ้นเท่านั้นโอ้ย inverse head and shoulder มาแล้วกูขายบ้านขายรถขายที่ดิน all in แม่งเลย ใจเย็นๆนะครับ <laughs> ไม่มีใครรู้อนาคตขนาดนั้นนะ ถ้าคุณถ้าผมรู้อนาคตนะผมปิดเพจปิด YouTube แล้วก็ all in แล้วก็รวยไปแล้วใช่ป่ะ เออ นะครับ ดังนั้นตอนนี้เองเนี่ย ถ้าอยากเข้าซื้อ ถ้ามันไปต่อสาย pattern ก็อย่า overtrade แล้วกันนะครับตัวของ Bitcoin เองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าใกล้ได้เวลานิดหน่อยนะครับใกล้ได้เวลาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะมั่นใจได้ก็คือถ้าแบบมีแท่งสีเขียว volume เยอะๆเข้ามาตอนที่มัน break neckline ตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญนะเนี่ยกำลังทดสอบอยู่เฮ้ยฉันจะเบรกไหมตรงนี้นะครับมีความน่าสนใจอยู่กับตัวของ บี ที ซี นะครับถ้าเบรกขึ้นไปต่อเนี่ยก็คงขึ้นไปถึงเป้ากาว สองหมื่นหกพัน แต่ในระหว่างทางจะมีแนวต้านอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูดูของ Bitcoin นะใครที่เทรดฟิวเจอร์นะครับแล้วไม่ได้เงินเป็นก้อนนะคุณพลาดอะไรหรือเปล่าคุณลองมาแลกเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่คลิปนี้นะครับผมเทรดฟิวเจอร์ในเดือนเมษาเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่เทรดยากมากนะครับเป็นเดือนที่คนล้างพอร์ตเยอะมากเป็นคนที่บอกว่ากูออกจากตลาดแล้วแต่ทำยังไงล่ะให้มันได้กำไรเฮ้ยผมทำอะไรบางอย่างแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าแล้วทำอะไรต่างๆอะไร อะไรผมถึงสามารถเก็บอะไรเป็นก้อนได้นะครับผมบอกว่าผมไม่ใช่คนเก่งนะผมแค่เป็นคนที่มีวินัย และวินัยของผมคืออะไรไปหาคำตอบในคลิปนี้นะครับและถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยฟังแล้วเออว่ะความรู้ตรงเนี้ยมันมัน ยังขาดอยู่เยอะหรือรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเติมให้มันเต็มไปมากขึ้นกว่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ง่ายนะครับผมมีคอร์สสอนฟิวเจอร์อยู่นะก็ทักมาคุยกันได้นะครับก็สมัครวันนี้นะครับว่าสุดท้ายที่เป็นรอบโปรโมชั่นนะจะลดราคานะครับจาก สี่พันหกร้อย หรือ สี่พันสามร้อย โดยประมาณนะก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับถ้าชำระก่อนวันที่ ยี่สิบห้า นะสำหรับ ตัวของเทรดฟิวเจอร์มือเก่ามือใหม่เรียนได้หมดนะครับผมจะปูพื้นฐานกันก่อนแล้วค่อยไปจัดหนักจัดเต็มกันนะครับอ่ะก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองมาอ่านโพสต์ปักหมุดที่หน้าแฟนเพจหรือทักมาหาเติ้ลก็ได้นะครับมาแลกเปลี่ยนมาคุยกันก่อนสมัครนะอ่ะประมาณนี้นะครับมาดู Bitcoin กันเป็นอย่างไร อ่าเอากราฟเดิมนะครับมากราฟเดิมกัน Bitcoin ครับดูภาพสี่ชั่วโมงกันต่อทีนี้เราคุยกันว่ายังไงกันบ้างครับเราคุยกันว่าอ๋อตรงนี้นะ setup เมื่อก่อนคืออะไรครับ ลืม head and ลืม inward head and shoulder กันไปก่อนนะ <laughs> อ่ะถ้าเกิดยังไม่ลืมเดี๋ยวผมตีเส้นให้นะเราจะได้แบบมีจุด ที่แบบเอาไว้วัดนะอ่ะประมาณนี้ใช่ปะ อ่ะเส้นนี้จะเป็นเส้น inward head and shoulder นะ ทีนี้ ตัวของ บี ที ซี เนี่ยจะมีคนอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มที่มองขึ้นกับกลุ่มที่มองลงกลุ่มกลุ่มที่มองขึ้นเนี่ยเขาก็จะมองจาก divergence ที่เกิดขึ้นข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับตั้งแต่มันเหยียบไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเขาก็เปิดหน้าลองขึ้นมากับอีกกลุ่มหนึ่งคือจังหวะที่มันขึ้นไปติดแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปถึง เกือบ สองหมื่นสองพัน แล้วเขาเปิด short ลงมา แต่ถ้าเกิดเขายังไม่ปิดที่แนวรับนี้เองเนี่ย ต้องเรียกว่า ใกล้ได้เวลาที่จะต้องโดดหนีกันแล้วนะครับใครที่เปิด short แล้วยังไม่ปิด นะใครเข้าไปตอนที่ มองว่ามันน่าจะลงต่อจากการที่เขาวิ่งขึ้นมาแล้วเบรกลงเฮ้ยฉันเปิด short ตรงนี้แล้ว stop loss ข้างบนก็ได้นี่หว่า เปิดให้ดูก็คือเข้าตอนที่มัน break trend line stop loss แถว สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็รอให้มันหลุดลงมาด้านล่างใช่ไหมครับแต่มันไม่หลุด จุดนี้เองเนี่ยก็จะพูดทุกคลิปว่าถ้าวาฬเขาจะล้าง short เนี่ยเขาจะทำกราฟดีดทะลุไปยังนะครับไปถึง สองหมื่นสองพัน ที่เป็นแนวต้าน นะแล้วตรงนี้ก็โดนล้างกันไป <laughs> สำหรับตัวของไม้ short นะครับเฮ้ยแล้วถ้าเบรก สองหมื่นสองพัน ไปได้ไปที่ไหนไป สองหมื่นสามพัน ครับ สองหมื่นสามพัน จะเป็นเป้าที่ผมมองว่าอย่างเก่งก็ขึ้นมาได้ถึงตรงนี้แหละแล้วมันจะสอดคล้องกับตัวของ Inverse Head and Shoulder อย่างไร นะครับถ้ามันทะลุทะลวงไปไกลกว่านั้นไอตัวของ สองหมื่นหกพัน เนี่ยก็จะเป็นตัวของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยในภาพ สี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ต้องมารอรอลุ้นต่อแสดงว่าด่านระหว่างทางสำหรับคนที่มองขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีหลายด่านคือด่าน สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน แล้วก็ไปอีกทีนึงก็เป็นประมาณ สองหมื่นหกพัน ที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่ส่วนตัวนะครับ พูดแบบ bias ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะคือผมมองว่า อย่าเพิ่งคิดถึง สองหมื่นหกพัน เลยคิดแค่ สองหมื่นสามพัน ก่อนว่าเอายังไงเพราะในอดีตชนหนึ่งรอบสองรอบไม่ผ่านขึ้นมารอบที่สามเรายังไม่รู้อนาคตว่าเอายังไงเฮ้ยถ้ามันเบรกต่อได้ค่อยคิดแผนอีกรอบหนึ่งเนี่ยถ้าเบรกไปไม่ได้ครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเปิดหน้า short เล่นลงมาก็ได้นะครับอันนี้ เฝ้าระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เทรดไม่ว่าจะเป็นเทรดหน้า long หรือเทรดหน้า short หรือกำลังจะรอเปิด position อยู่อันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าดูจากทรงตรงนี้เองเนี่ยรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าขึ้นไปติดแนวต้านแล้วเอายังไงต่อแต่ในภาพรวมเองเราจะเห็นอาการที่เขาพยายาม rebound ขึ้นไป test แนวต้านนั่นเองนะครับก็คิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นผลดีกับคนที่เปิดหน้า long เป็นหลักหรือเปล่านะต่อมา Ethereum ครับหลังจากที่เรามองเป็น Inverse Head and Shoulder เหมือนกันก็ break neckline ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นแท่งสีเขียวแข็งแรงแข็งแรงเลยต่อมาเนี่ยถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ยก็นู่นเลยครับ หนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณแต่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะส่วนตัวแล้วมีหลายด่านนะครับด่าน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เส้น อี เอ็ม เอ สอง เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ช่วง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้ต้องรอดูว่าเอายังไงต่อสำหรับตัวของ Ethereum นะหลังจากที่เกิดทั้ง Divergence เองนะครับ Bullish Divergence ซึ่งเป็นผลบวกในการที่เราจะมองขึ้นเกิด Inverse Head and Shoulder เองก็สวยงามมากๆนะครับ อ่าในภาพหนึ่งชั่วโมงก็ขึ้นไปโอ้ขึ้นไปเยอะมากๆนะครับเหมือนจะเกิด bearish divergence เล็กๆตรงนี้ด้วยนะอันนี้ระวังการย่อตัวนิดนึงนะครับใครเล่นตัวของ Ethereum นะอาจจะมีการย่อตัวมาหาเส้น อี เอ็ม เอ อ่ะย่อลงมาหน่อย ลงมา retest แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปต่ออันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับอ่ะสรุป Ethereum เติ้ลว่ามองขึ้นนะอาจจะขึ้นไป test เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ พันสาม พันสี่ แล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ในภาพ สี่ ชั่วโมง แต่ระมัดระวังนิดนึงนะครับ กราฟที่พุ่งแรงอย่างนี้ เบรกแนวต้านมาเขาอาจจะมีการลงไป retest ก่อน แล้วค่อยไปต่อก็ได้สำหรับตัวของ Ethereum เนาะมองขึ้นอยู่นะครับ ต่อมา BNB นะก็ขึ้นตามพี่ใหญ่ขึ้นตามเพื่อนๆนะครับ เป้า BNB ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละนะ ก็พยายามขึ้นไปต่อขึ้นทั้งตลาดครับ Bitcoin ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดทุกคน happy แต่ถ้า Bitcoin ลงนะครับ ตัวอื่นชิบหายกันหมดนะครับ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็เบรกแนวต้านตัวของ สองสามศูนย์ มาแล้วนะครับ ก็ลุ้นต่อที่แนว อี เอ็ม เอ สองร้อย สองร้อยหกสิบ แนวต้านสำคัญ สองร้อยเจ็ดสิบ ที่เป็น trend line กดลงมาอยู่นะครับ คิดว่าไม่น่าเบรกสองเจ็ดศูนย์ ได้ ถ้าเบรกเราจะต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วแหละว่าเฮ้ยมันน่าจะไปต่อหรือเปล่านะสำหรับตัวของ BNB นะครับ จังหวะซื้อซื้อตอนไหนก็ซื้อตอนนี้นะครับ ซื้อไม่ทันแล้วนะครับ ซื้อตอนที่มันเบรกตรงนี้มาใช่ไหมอ่ะ อันนี้มันไม้ short ซื้อตอนที่มันเบรกตรงนี้มาแถวแถวสองร้อยสามสิบครับ stop loss ที่ low ล่าสุด เป้ากาวเราจะอาจจะกาวไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ก็จะได้ reward ratio สองเท่ากว่าๆอ่ะ เสียได้ หมื่น ได้กลับไป สองหมื่น กว่าบาท เสียได้ หนึ่งแสน ได้กลับไป สองแสน กว่าบาท เป็นต้นนะครับสำหรับตัวของ BNB ก็รอลุ้นกันต่อนะครับ แต่เหมือนกับ Ethereum เลยนะ ที่ในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ดูเหมือนว่า อยากย่อตัวเต็มทีแล้วหรือเปล่านะครับ จะเกิดสัญญาณ bearish divergence เล็กๆ ตรงนี้นะครับ อาจจะมีการย่อตัวลงไป retest อีกสักรอบนึงไหมแล้วค่อยไปต่อ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นตัวของ ADA กันบ้างนะครับ ADA หลังจากที่เขาสามารถ break เส้นกดตรงนี้มาได้นะคะหรือที่คุยกันเมื่อวานว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาเบรกมาได้นะ ช่วง สิบเอ็ดโมงเนี่ยโคตรสวยแต่เขาไม่เบรกนะครับ มีการเบรกมาตอน ห้าทุ่มสำหรับตัวของ ADA ภาพ สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ เออ สวยนะสวย แต่ว่ายังติดแนวต้าน ศูนย์จุดห้าศูนย์สี่ อยู่นะสำหรับตัวของ ADA ตรงนี้ เรารู้แหละว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ย ไปต่อที่ ศูนย์จุดห้าห้า กันเลยทีเดียวนะครับ สวยงามสำหรับตัวของ Cardano นะ แต่ถ้าผมมองเนี่ยจุดที่เราต้องระวังจริงๆเนี่ยก็คือช่วงนี้แหละเนี่ยช่วง ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์จุดห้าห้า ที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่ Cardano break ครับเขายังไม่มีพฤติกรรมที่สามารถยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เลย ขึ้นไปปุ๊บร่วง ขึ้นไปปุ๊บร่วง เฮ้ย ตรงเนี้ยถึงแม้มันจะผ่านไปได้จริงนะ มันจะย่อลงมาแล้วจะไปทางไหนล่ะ จะขึ้นหรือจะลง อันนี้คือจุดที่ต้องระวัง ใครที่กาว Cardano ใครที่ซื้อตอน breakout ตรงนี้ เล่นสั้นๆพอนะครับ ถ้าเกิดมาหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ลงมาอาจจะต้องพิจารณาในการขายอีกหนึ่งครั้งเหมือนในอดีตหรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่ขึ้นไปแล้วไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ในภาพสี่ชั่วโมงเหมือนในอดีตได้ เขาร่วงแรงทุกทีเลย นี่คือจุดที่ต้องระวังสำหรับตัวของ ADA นั่นเองนะครับ ยังไงช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราจะโหมีความกาวเพิ่มยิ่งขึ้น แต่สุดท้ายผมก็ยังมีความคิดเห็นอยู่ว่าตลาดมีเป็นเพียงแค่การ rebound เท่านั้นยังไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นเป็น uptrend แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีแรงที่ทำให้เรา FOMO ไม่ได้มีคนที่เข้ามาบอกว่าเฮ้ยลงทุนบิตคอยน์ดีไหมครับตอนนี้ก็ยังเป็นเป็นตลาดที่ยังมีความหวังอยู่ตลาดที่ยังมีความหวังเนี่ยก็จะเรียกได้ว่ายังไม่ใช่ตลาดที่ขาลงหรือจุดต่ำสุดที่แท้จริงตลาดที่จุดต่ำสุดที่แท้จริงเนี่ยมันต้องหมดหวังสิ้นหวังไม่มีหวังแต่ว่าตอนนี้ retail ยัง ยังช้อนซื้อกันอยู่เลยนะครับนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเอ้ยมัน rebound ขึ้นแล้วลงต่ออีกสักรอบสองรอบไหมแล้วค่อยขึ้นจริงนะครับแต่ตอนที่อยู่ตรงนั้นเรามีแผนการเทรดไหมตอนที่อยู่ตรงนั้นเรายังอยู่ในตลาดหรือเปล่าเรายังมีเงินทุนพร้อมที่จะเทรดไหมถ้าคุณครบคุณสมบัติทุกอย่างขอให้รอ เวลานั้นแล้วกันนะครับก็ดูแลกระชามะนาว ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ